การมีธรรมของพระตถาคตอยู่ในโลกคือความสุขของโลก ภิกษุทั้งหลายเมื่อพระสุคตก็ดีระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดียังคงมีอยู่ในโลกเพียงใดอันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขของชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลายพระสุคตนั้นคือใครเล่าคือตถาคตบังเกิดขึ้นในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกคนควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูของเทวดาและมนุษย์เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสอนสัตว์ นี้คือพระสุคต ภิกษุทั้งหลายระเบียบวินัยของพระสุคตนั้นคืออะไรเล่า คือตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมที่ตถาคตแสดงพรหมจรรย์ที่ตถาคตประกาศนี้แลคือระเบียบวินัยของตถาคต ภิกษุทั้งหลายเมื่อพระสุคตก็ดีระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดียังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความสุขของชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น